ก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนี่ค่ะทุกคน สีขาวนะ ส่วนมากก็จะเห็นเป็นสีม่วงค่ะ สีม่วงสวยนะคะทุกคน ก็กับบรรยากาศดีๆเช้าๆประสบผลสำเร็จดังที่ตั้งใจไปนะคะ สดชื่นยามเช้า วันนี้ก็มาฟังเสียงนกยามเช้าๆบรรยากาศดีๆเช้าๆสดชื่นสวยงามค่ะค่ะ กับบรรยากาศดีๆเช้าๆนะคะ ทุกคน สดชื่นยามเช้าค่ะวันนี้บรรยากาศดีมากแล้วค่ะ เช้าๆก็บรรยากาศอึมครึมนะคะทุกงามค่ะ ดูให้เพื่อนนิดนะสีเขียวสวยงามมากเลยค่ะ โกสนมีหลายสี นี่ค่ะใบตัวนี้ก็มีหลายสีนะคะต้นเขานะคะ จะเป็นสีน้ำตาลนี่เขาเป็นสีเขียวหมดเนาะน่าจะเป็นพันธุ์ของประเทศไทยนะคะเนี่ยค่ะ สวยงามนะคะเพื่อนๆก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนี่ค่ะทุกคน สีขาวนะ ส่วนมากก็จะเห็นเป็นสีม่วงค่ะ สีม่วงสวยนะคะ ทุกคน ก็กับบรรยากาศดีๆเช้าๆงามค่ะ ดูให้เพื่อนนิดนะสีสวยงามค่ะ วันนี้พาชมธรรมชาติ ไม้สวยงามนะคะผล <laughs> พาชมดอกไม้สวยๆงามๆค่ะ อันนี้สีขาวนี่ดอกไม้ชื่อเทพประธานพรนะคะเพื่อนเทพประธานพรนะสีขาวสวยสดใสค่ะ เช้าๆวันนี้ก็บรรยากาศสดชื่นยามเช้าๆนะคะ <laughs> สวยงามสีขาวเนาะเขาก็จะมีหลายสายพันธุ์นะคะโน่นทางโน้นก็สดชื่นสวยงามธรรมชาติช่วงเช้าๆค่ะ กับบรรยากาศดีๆ วันดีๆ <laughs> วันดีๆนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนสุขสมหวังโชคดีเพราะเป็นสีม่วงค่ะ เทพประธานพร เทพประธานพรสีม่วงนะคะ ทุกคนทางโน้นค่ะ สวยงามนะคะ <laughs> สวยงามค่ะทุกคนอันนี้ก็ค่ะ โกศลนะคะใบเขาก็มีหลากสีนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ โกศลหลากสีชื่นสวยงามธรรมชาติช่วงเช้าๆค่ะ กับบรรยากาศดีๆ วันดีๆ <laughs> วันดีๆนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนสุขสมหวังโชคดีประสบค่ะ กับบรรยากาศดีๆเช้าๆนะคะ ทุกคนสดชื่นยามเช้าค่ะวันนี้บรรยากาศดีมากแล้วค่ะ เช้าๆก็บรรยากาศอึมครึมนะคะประสบผลสำเร็จดังที่ตั้งใจไปนะคะ สดชื่นยามเช้า วันนี้ก็มาฟังเสียงนกยามเช้าๆบรรยากาศดีๆเช้าๆสดชื่นสวยงามค่ะผล <laughs> พาชมดอกไม้สวยๆงามๆค่ะ อันนี้สีขาวนี่ดอกไม้ชื่อเทพประธานพรนะคะเพื่อนสีขาวเนาะเขาก็จะมีหลายสายพันธุ์นะคะโน่นทางโน้นก็จะประสบผลสำเร็จดังที่ตั้งใจไปนะคะ สดชื่นยามเช้า วันนี้ก็มาฟังเสียงนกยามเช้าๆบรรยากาศดีๆเช้าๆสดชื่นสวยงามค่ะนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะครีเอเตอร์ด้วยการผล <laughs> พาชมดอกไม้สวยๆงามๆค่ะ อันนี้สีขาวนี่ ดอกไม้ชื่อเทพประทานพรนะคะเพื่อนสดชื่นสดชื่นยามเช้าเช้า <laughs> สวยค่ะทุกคนเห็นไหมคะลมเย็นสบายด้วยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะสีขาว ค่ะ กับบรรยากาศดีๆเช้าๆนะคะทุกคนสดชื่นยามเช้าค่ะวันนี้บรรยากาศดีมากแล้วค่ะ เช้าๆก็บรรยากาศอึมครึมนะคะทุก พุทธอะไรเนาะยิดก็ลืมชื่อละพุทธ เขาก็มีชื่อของเขานะคะ พุทธนะคะแต่พุทธอะไรนะยิด ลืมชื่อไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> ต้นเขานะคะจะเป็นสีน้ำตาลนี่เขาเป็นสีเขียวหมดเนาะ น่าจะเป็นพันธุ์ของ ประเทศไทยนะคะเนี่ยค่ะ สวยงามนะคะเพื่อนๆ พุทธอะไรเนาะยิดก็ลืมชื่อละพุทธ เขาก็มีชื่อของเขานะคะ พุทธนะคะแต่พุทธอะไรนะยิด ลืมชื่อไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> ค่ะ กับบรรยากาศดีๆเช้าๆนะคะทุกคนสดชื่นยามเช้าค่ะวันนี้บรรยากาศดีมากแล้วค่ะ เช้าๆก็บรรยากาศอึมครึมนะคะทุกคนอีกก็ ไปสถานที่หนึ่งก็ไปเห็นสวยๆก็ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนได้รับชมนะคะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ อรุณสวัสดิ์จ้าเพื่อนๆอรุณสวัสดิ์เช้าของวันจันทร์ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆชมดอกไม้สดชื่น ยามเช้าสดชื่นสดชื่นยามเช้าเช้า <laughs> สวยค่ะทุกคนเห็นไหมคะลมเย็นสบายด้วยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะสีขาว <laughs> สวยงามค่ะทุกคนอันนี้ก็ ค่ะโกศลนะคะ ใบเขาก็มีหลากสีนะคะทุกคนนี่ค่ะโกศลหลากสีสดชื่นสดชื่นยามเช้าเช้า <laughs> สวยค่ะทุกคนเห็นไหมคะลมเย็นสบายด้วยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะสีขาว สดชื่นสดชื่นยามเช้าเช้า <laughs> สวยค่ะทุกคนเห็นไหมคะลมเย็นสบายด้วยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะสีขาว สดชื่นสวยงามธรรมชาติช่วงเช้าๆค่ะกับบรรยากาศดีๆวันดีๆ <laughs> วันดีๆนะคะทุกคนขอให้ทุกคนสุขสมหวังโชคดีสี สวยงามค่ะวันนี้พาชมธรรมชาติ ไม้สวยงามนะคะอันนี้ก็ ไปสถานที่หนึ่งก็ไปเห็นสวยๆก็ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนได้รับชมนะคะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> สวยงามค่ะทุกคนอันนี้ก็ ค่ะโกศลนะคะ ใบเขาก็มีหลากสีนะคะทุกคนนี่ค่ะโกศลหลากสี พุทธอะไรเนาะยิดก็ลืมชื่อละพุทธ เขาก็มีชื่อของเขานะคะ พุทธนะคะแต่พุทธอะไรนะยิด ลืมชื่อไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> อรุณสวัสดิ์จ้าเพื่อนๆอรุณสวัสดิ์เช้าของวันจันทร์ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆชมดอกไม้สดชื่น ยามเช้า อรุณสวัสดิ์จ้าเพื่อนๆอรุณสวัสดิ์เช้าของวันจันทร์ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆชมดอกไม้สดชื่น ยามเช้า สีเขียวสวยงามมากเลยค่ะโกศลมีหลายสี นี่ค่ะใบตัวนี้ก็มีหลายสีนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ก็วันดีๆขอให้เพื่อนทุกคนสุขสมหวังโชคดี อย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ บรรยากาศ พุทธอะไรเนาะยิดก็ลืมชื่อละพุทธ เขาก็มีชื่อของเขานะคะ พุทธนะคะแต่พุทธอะไรนะยิด ลืมชื่อไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> ยิดก็ ไปสถานที่หนึ่งก็ไปเห็นสวยๆก็ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนได้รับชมนะคะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ก็วันดีๆขอให้เพื่อนทุกคนสุขสมหวังโชคดี อย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ บรรยากาศ อรุณสวัสดิ์จ้าเพื่อนๆอรุณสวัสดิ์เช้าของวันจันทร์ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆชมดอกไม้สดชื่น ยามเช้า พุทธอะไรเนาะยิดก็ลืมชื่อละพุทธ เขาก็มีชื่อของเขานะคะ พุทธนะคะแต่พุทธอะไรนะยิด ลืมชื่อไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> นะคะ สดชื่นยามเช้าๆนะคะใบ บรรยากาศก็ดีลมเย็นสบายสบายช่วงเช้าๆคน <laughs> พาชมดอกไม้สวยๆงามๆค่ะ อันนี้สีขาวนี่ ดอกไม้ชื่อเทพประทานพรนะคะเพื่อน เทพประทานพรนะสีขาวสวยสดใสค่ะ เช้าๆวันนี้ก็บรรยากาศสดชื่นยามเช้าๆนะคะ <laughs> สวยงามเนี่ยตรงนี้ก็สวยนะคะใบสีเขียวแล้ว นะคะ อันนี้ดอกพุธนะคะ ดอกพุธเล็กๆนี่ค่ะ เนี่ยตรงนี้ก็สวยนะคะใบสีเขียวแล้ว นะคะ อันนี้ดอกพุธนะคะ ดอกพุธเล็กๆนี่ค่ะนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะครีเอเตอร์ด้วยกัน สีเขียวสวยงามมากเลยค่ะโกศลมีหลายสี นี่ค่ะใบตัวนี้ก็มีหลายสีนะคะ สดชื่นสดชื่นยามเช้าๆ <laughs> สวยค่ะทุกคนเห็นไหมคะลมเย็นสบายด้วยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะสีขาว นะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะครีเอเตอร์ด้วยกัน พุทธอะไรเนาะยิดก็ลืมชื่อละพุทธ เขาก็มีชื่อของเขานะคะ พุทธนะคะแต่พุทธอะไรนะยิด ลืมชื่อไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> สี สวยงามค่ะวันนี้พาชมธรรมชาติ ไม้สวยงามนะคะ อรุณสวัสดิ์จ้าเพื่อนๆอรุณสวัสดิ์เช้าของวันจันทร์ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆชมดอกไม้สดชื่น ยามเช้า พุทธอะไรเนาะยิดก็ลืมชื่อละพุทธ เขาก็มีชื่อของเขานะคะ พุทธนะคะแต่พุทธอะไรนะยิด ลืมชื่อไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> สดชื่นสวยงามธรรมชาติช่วงเช้าๆค่ะกับบรรยากาศดีๆวันดีๆ <laughs> วันดีๆนะคะทุกคนขอให้ทุกคนสุขสมหวังโชคดี เนี่ยตรงนี้ก็สวยนะคะใบสีเขียวแล้ว นะคะ อันนี้ดอกพุธนะคะ ดอกพุธเล็กๆนี่ค่ะ พุธอะไรเนาะยิดก็ลืมชื่อละพุธ เขาก็มีชื่อของเขานะคะ พุธนะคะ แต่พุธอะไรนะยิด